เอามือออกจากจมูกของเธอแล้วนั่งให้ตรงๆเลยนะเจน ตอนนี้ก็หยิบแก้วขึ้นมา แบบนี้นะ ดีมากเลยล่ะ การเรียนรู้เรื่องการดื่มชาแบบชนชั้นสูงเนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับเธอนะ เป็นอะไรหรอ มารยาทอะไรน่าเบื่อจัง น่าขายหน้าสุดๆเลย โอเค งั้นไปพักก่อนแล้วกัน หวัดดีจ้าเจน ฉันคือ super maid ไม่ เธอมันตัวปลอม ชุดนี้ธรรมดาสุดๆเลยอะไม่เห็นจะน่าสนใจตรงไหนเลย คุณบราวน์เธอเป็นพี่เลี้ยงที่ร่ำรวยสุดๆ นั่นหมายถึงว่าเธอมีเงินเยอะมากเลยล่ะหวัดดีจ้าเจนสุดที่รัก ว้าว โอเค นี่สนุกขึ้นเยอะเลยล่ะ เยี่ยมเลย มีแต่ครอบครัวสุดร่ำรวยเท่านั้นแหละที่จะสามารถจ้างคุณบราวน์ได้ สวัสดีจ้า โอ้แม่เจ้า แหม หนูชอบนกฮูกไหมล่ะจ๊ะ ผมชอบเล่นกับพวกซูเปอร์ฮีโร่มากกว่าครับ ฉันเข้าใจละ ตัวเลือกข้อสองก็คือ Dark Rider <laughs> ไม่ใช่เขาหรอกครับ แต่คุณมิเชลไม่ใช่พี่เลี้ยงของครอบครัวสุดร่ำรวย ดังนั้นสถานภาพทางการเงินของเธอก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สนุกไหมล่ะจ๊ะคริส สนุกมากเลยครับ คุณมิเชลครับ ช่วยวาดโลโก้ซูเปอร์กายบนเสื้อผมให้หน่อยได้ไหมครับ ได้เลยจ้า ถึงแม้ว่าคุณมิเชลจะไม่มีของเจ๋งๆมาให้เด็กน้อยคนนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอเป็นพี่เลี้ยงที่ไม่เอาไหนนะ เธอเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงที่สุดยอดสุดๆ นั่งก่อนเลยจ้าสาวน้อย ตอนนี้นางฟ้าจะมาแปลงร่างให้เธอกลายเป็นเจ้าหญิงตัวจริงล่ะ สวัสดีจ้า เจนตัวน้อย พร้อมจะแปลงโฉมกันหรือยังจ๊ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ เธอจะกลายเป็นเจ้าหญิงที่สวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนเลยล่ะ ชุดสุดหรูหรากับเครื่องสำอางในการแสดงของที่โรงเรียน ก็ไม่ใช่ปัญหาของพี่เลี้ยงสุดร่ำรวยอย่างคุณบราวน์หรอกนะ เยี่ยมมากเลยจ้ะที่รัก พวกเธอไปกันได้แล้วล่ะ เธอสวยมากเลยนะเจน หนูชอบไหมจ๊ะ หนูชอบมากเลยค่ะ แต่พี่เลี้ยงของคริสคือสาวไม่ค่อยมีเงินอย่างมิเชลนะสิ ผมดูตลกมากเลยอะครับ แต่มันก็เหมาะกับนายอยู่นะ งั้นชุดเกราะของอัศวิน มันก็เลยดูไม่ค่อยเหมือนอัศวินสักเท่าไหร่ เจ้าม้า ฉันอยากให้นายรีบมาเลยนะ เจ้าหญิงกำลังรอฉันอยู่ที่ปราสาท นี่นายเป็นเจ้าชายเหรอเนี่ย ล้อฉันเล่นหรือเปล่า เจ้าตัวตลก น่าสงสารคริสจังเลย นี่มันจบแล้วเหรอ มีใครเรียกมาหรือเปล่านะ ขึ้นมาได้เลยพะยะค่ะ เราไปหาเจ้าหญิงกันดีกว่า แหม นี่แหละคือม้าที่เจ้าชายต้องการ เจน หยุดกัดเล็บได้แล้วนะ วันนี้เรามีเรียนร้องเพลงกันละจ้ะ ร้องตามฉันสิจ๊ะ ฉันไม่อยากร้องเพลงกับคุณหรอกค่ะ โอเค งั้นต้องให้คุณเดวิดมาช่วยแล้วล่ะสวัสดีจ้าเดวิด พวกเรารอเธอกันอยู่นะ เดี๋ยวเธอจะสอนให้ร้องแบบนักร้องโอเปร่าเลยล่ะ สวัสดีจ้า โอเค งั้นเรามาเริ่มด้วยแบบฝึกหัดสุดคลาสสิกกันก่อนนะ ไม่ใช่เธอ นี่สำหรับเธอจ้ะเจน ว้าว เสียงแย่แบบนี้คงไม่ได้เรียกว่าร้องเพลงแล้วละมั้ง แบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่ ไม่ใช่จ้ะที่รัก เธอต้องร้องจนแก้วแตกเลยล่ะ ลองดูสิ ฉันทำได้ ยินดีด้วยนะเจน เธอมีความสามารถสุดๆเลยล่ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่ามืออาชีพ ขอบคุณมากเลยนะ นี่ค่าจ้างของเธอ สาวไม่ค่อยมีเงินอย่างมิเชล ไม่มีเงินมาจ้างอาจารย์แพงๆแบบนั้นหรอก เธอก็เลยต้องสอนทุกวิชาด้วยตัวเอง แม้กระทั่งการร้องเพลงก็ตาม มาเร็วเข้าคริส เธอต้องทำได้แน่นอน มันไม่เห็นจะแตกเลยอะครับ เดี๋ยวมันก็แตก ต้องร้องเสียงสูงๆหน่อย โอ้ นั่นมันอะไรอ่ะคริสเธอร้องดีจนทำให้ทีวีแตกแทนที่จะเป็นแก้วแตกล่ะ จริงเหรอครับเย้ผมนี่เกิดมาเป็นนักร้องจริงๆขอบคุณมากเลยนะครับคุณมิเชลแต่บางครั้งวิธีการของเธอก็ค่อนข้างจะพิเศษเอาสักหน่อย เจนทำตามฉันนะจ๊ะโอ้โอ้หนูเบื่อเรื่องการเรียนเรื่องมารยาทแล้วอะอยากเล่นเกมทวิตเตอร์ก็ได้จ้ะเล่นเกมทวิตเตอร์ก็ได้แต่ว่าเราไม่มีเกมนั้นนะสิแต่ฉันมีไอเดียแล้วล่ะว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงว้าวทองคำโทรศัพท์ใหม่ล่าสุดเพชร แล้วก็เงินก้อนใหญ่มีแค่พี่เลี้ยงสุดร่ำรวยเท่านั้นแหละที่จะเล่นเกมทวิตเตอร์แบบนี้ได้ จากนั้นเจ้าชายก็จูบเจ้าหญิงนี่มันน่าเบื่อจังเลยอ่ะโอ้เทพนิยายมาเรื่องของผู้หญิงผมอยากเล่นเกมทวิตเตอร์มากกว่าเราไม่มีเกมทวิตเตอร์หรอกนะฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะเธอจะได้เล่นเกมทวิตเตอร์แน่นอนจากคริสพี่เลี้ยงไม่ค่อยมีเงินอย่างคุณมิเชลไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคุณบราวน์หรอกนะ เธอก็เลยต้องเล่นกับคริสด้วยสิ่งที่ถูกกว่าหน่อยนะ ฉันว่ามันสวยเลยล่ะ พร้อมยังพร้อมแล้วครับงั้นเรามาเริ่มกันเลย มือขวาไปที่สีฟ้าเข้าใจแล้วครับสีฟ้า แต่แม่ของคริสต้องไม่ชอบไอเดียนี้แน่เลย เดี๋ยวฉันโทรกลับนะจ๊ะ เธอทำอะไรกับพื้นของฉันเนี่ยเรากำลังเล่นเกมทวิตเตอร์อยู่ไงครับ อุ๊ปส์ แหมสิ่งสำคัญเลยก็คือคริสชอบมันนะคะ คุณบราวน์หนูเบื่อจังเลยอยากไปดูหนังอ่ะ เจนตอนนี้ใจเย็นก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจัดการให้ สวัสดีจ้าอลันนายรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงตอนนี้เราจะมาดูการ์ตูนสุดโปรดของหนูกันนะเย้เจ้าชายสิงโตทำไมต้องไปโรงหนังด้วยล่ะถ้าคุณสามารถสร้างโรงหนังที่บ้านคุณเองได้ กินให้มันดีๆหน่อยสิสิ่งที่คุณต้องมีก็คือเงินน่ะและคุณบราวน์ก็มีเยอะมากเลยด้วย พวกเราทุกคนชอบดูหนังดีๆเจ้าคริสตัวน้อยก็เหมือนกันคริสหมดเวลาเล่นโทรศัพท์แล้วจ้ะเอาป๊อปคอร์นนี่ไปเร็วแล้วเรามาเริ่มกันเลยคุณมิเชลไม่สามารถจ่ายเงินเพื่อที่จะทำโรงหนังที่บ้านแบบนั้นได้หรอกนะแต่มันก็มีความบันเทิงที่ถูกแล้วก็เจ๋งอยู่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นละครที่ใช้เงาไง โอ้อย่ากินผมนะครับใจเย็นก่อนจ้ะเด็กน้อยนี่มันก็แค่การแสดงไม่มีใครจะกินหนูหรอกจ้าจริงเหรอครับจริงสิจ้าใช่แล้วถึงแม้ว่าจะถูกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่สนุกนะตอนให้ของขวัญคนอื่นต้องมั่นใจนะว่ามันแพงน่ะไม่จริงนะวิตามินพวกนี้ดีกว่าเยอะเลย หนูไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าจะแก้สมการนี้ยังไงไม่ต้องกลัวไปหรอกจ้าเจนเดี๋ยวเรามาแก้ปัญหานี้กันเลย แหมแหมคุณลองไปเถอะค่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมล่ะฮะฉันต้องโทรหาดรซิมมอนกับดรเวเตอร์หน่อยแล้วล่ะ รอแป๊บนะจ๊ะเจนฉันต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้นะแต่ว่าทำข้อสอบนี้ให้หน่อยสิเดี๋ยวฉันจัดการเองนี่มันงานของฉันนะนั่นมันไม่จริงหรอกเดี๋ยวฉันทำเองไม่เดี๋ยวฉันทำเองไม่เดี๋ยวฉันทำเองอุ๊บข้อสอบของห หนู ดูสิว่านายทำอะไรลงไป นี่ไม่มีข้อสอบก็ไม่ต้องเอาเงิน เอาเงินคืนมาเลยนะเจ้าพวกขี้โกง แล้วตอนนี้หนูจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย นี่มันแค่เกรดสองเองนะ ทุกอย่างมันต้องง่ายกว่านี้สิ นี่แหละต้องเพิ่มอันนี้เข้าไป จากนั้นก็ลบออก โอ้ทำไมมันยังไม่ work อีกนะ โอเค งั้นเดี๋ยวลองอีกวิธีหนึ่งก็แล้วกัน ใช่ ฉันว่าฉันทำได้แล้วล่ะ เย้ คริส ฉันรู้คำตอบแล้วล่ะ ดูสิคำตอบข้อแรกก็คือ A อ่าฮะ ผมขอนอนต่อก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวฉันทำเองก็ได้ ไหนเรามาตรวจข้อสอบกันหน่อยดีกว่า ถูกต้องเลยล่ะ เยี่ยมเลยนะคริส ว้าว ผมได้ A ด้วยล่ะ เจนล่ะ นักวิทยาศาสตร์เขาทำข้อสอบหนูขาดนะคะ คราวหน้าก็ไปหาข้อแก้ตัวที่มันน่าเชื่อกว่านี้มาหน่อยนะ สวัสดีค่ะ อาหาร Delivery มาส่งแล้วค่ะ นี่ของคุณค่ะ นี่หนูจ้า ค่ะค่ะ อันนี้ของคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ว้าว ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่เบอร์เกอร์ของหนูนะเจน แบบที่หนูสั่งเลยล่ะ ได้กินสักที อะไรเนี่ย หนูบอกว่าอยากกิน double cheeseburger ไง หนูไม่กินแล้ว ตอนนี้หนูอยากกินน่องไก่ โอเค นี่โซฟีนะคะ เอาเมนูประจำของฉันด้วยค่ะ นี่เมนูที่คุณสั่งค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ไหน แล้วไหนน่องไก่ของหนูอ่ะ ฉันสั่งของโปรดของเธอมาเลยล่ะ วิงแซบนี่ไงล่ะ เนี่ยเหรอที่คุณเรียกมันว่าแซบอ่ะ ไม่เห็นจะแซบเลย ตอนนี้อยากกินอาหารญี่ปุ่นน่ะ งั้นก็ได้เลยจ้า เจนเป็นคนกินยากสักหน่อยล่ะ แต่ถ้าอยู่กับพี่เลี้ยงสุดร่ำรวยแล้วล่ะก็ เธอก็ได้กินทุกอย่างเลย นี่ซูชิของหนูจ้าเจน ไหนมาลองหน่อยสิ ก็อร่อย โอ้ไม่เห็นอร่อยเลยอะหนูไม่อยากกินแล้ว โอ้หนูปวดท้องแล้วอะโอ้น่าสงสารจังเลยคราวหลังก็อย่ากินเยอะขนาดนั้นนะ ถึงเวลาของว่างแล้วจ้า โอ้นี่แหละที่ฉันต้องการ คุณมิเชลครับ ผมหิวแล้วอะอยากกินแอปเปิลหน่อยไหม ไม่เอาครับ ผมไม่ชอบกินผลไม้ งั้นคุกกี้หน่อยละกัน เย่ ผมชอบคุกกี้ โอ้นินจาเต่ากำลังเริ่มแล้วล่ะ ไปเลยไปดูต่อเลยจ้ะ เยี่ยมเลย งั้นผลไม้ก็เป็นของฉัน ดูเหมือนว่าคุณมิเชลรู้วิธีจัดการกับอาหารที่อยู่ในตู้เย็นที่คริสไม่กินนะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะเจน ว้าว ขอบคุณนะคะคุณบราวน์สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะคริส ว้าว ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณมิเชล เจนที่รัก ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้หนูด้วยละจ้า จริงเหรอคะ หนูตื่นเต้นมากเลย สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะสาวน้อย อันนี้ของหนูจ้ะ ขอบคุณนะคะ คุณเป็นพี่เลี้ยงที่ดีที่สุดเลย หนูแค่ต้องโตขึ้นอีกสักหน่อย แล้วหนูก็จะขับมันได้แล้วล่ะ นี่กุญแจรถจ้ะเจน เจ๋ง เออ ผมเปิดตาได้ยังเหรอครับ ตอนนี้ได้แล้วจ้ะ สุขสันต์วันเกิดนะคริส ว้าว ขอบคุณนะครับ คุณพี่เลี้ยง โอ้ ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวฉันทำให้ใหม่ก็ได้ ฉันจับนายได้แน่เจ้า impostor จอมซน เย่ฉันต้องรออีกนานแค่ไหนนะเนี่ย อ๋อ เธอโตเร็วมากเลยล่ะ เหมือนเมื่อวานเธอเพิ่งจะเป็นเด็กทารกอยู่เลย เงียบๆนะจ๊ะเจน ใช่ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยล่ะ นี่มันก็ถึงเวลาแล้วนี่ คุณเบลลี่อยู่ไหนนะหวัดดีจ้าลูกรัก แม่คะหวัดดีตอนกลางคืนค่ะคุณบราวน์นี่ทิปของคุณนะคะหนึ่งร้อยดอลลาร์เองเหรอ โอ้คุณตลกจังเลย โอเคค่ะ งั้นใส่กระดาษนั่นไว้ในนี้ก็แล้วกัน ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะคุณบราวน์ ลูกรักแม่คิดถึงลูกมากเลย คริส พ่อกลับมาถึงบ้านแล้ว พ่อครับ ลูกชาย เออ เขาเป็นเด็กดีไหมครับ ดีมากเลยล่ะค่ะ เยี่ยมเลย นี่ค่าจ้างของคุณครับ ว้าวร้อยดอลลาร์เลยเหรอคะ ฉันรักเธอมากเลยล่ะ แหม งั้นฉันไปก่อนนะคะ ครับ อย่าลืมวางแจ็คเก็ตของผมด้วยนะครับ แน่นอนค่ะ บายค่ะ คริส คุณชอบพี่เลี้ยงคนไหนมากกว่ากันหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน